อ่ะเราก็มาพบกับ อี พี ที่สองนะคะ ต่อจาก อี พี ที่หนึ่งเลยนะคะ ในเรื่องของเอ่ออสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะสำหรับใน อี พี นี้นะคะ เราจะกล่าวถึงในส่วนของคำตอบของอสมการต่อกันเลยนะคะอ่ะทีนี้ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้ ครูก็ได้สอนให้นักเรียนเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการไปแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะสรุปใจความสัมพันธ์เลยว่าวิธีการเขียนนะคะ วิธีการเขียนที่ถูกต้องและวิธีการเขียนคำตอบของอสมการเนี่ยมันมีวิธีมันมีวิธีการเขียนยังไงนะคะ ครูก็สรุปไว้แล้วนะคะ นักเรียนคือ ถ้าในประโยคสัญลักษณ์นะคะ หรือประโยคอสมการนั้นๆนะคะ ในประโยคมีเครื่องหมายน้อยกว่า มากกว่าหรือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ อยู่ในประโยคนะคะ วิธีการเขียนแสดงคำตอบนักเรียนจะต้องใส่วงกลมแบบโปร่งที่จำนวนจำนวนนั้นนะคะ แต่ถ้านักเรียน เห็นว่าในประโยคนั้นเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ หรือเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนักเรียนจะต้องใส่วงกลมแบบทึบลงใน บนเลขจำนวนจำนวนนั้น นะคะ โอเคเนาะนี่ครูสรุปให้ฟังแล้วนะคะนักเรียนถ้าเป็นน้อยกว่ามากกว่าไม่เท่ากับใส่โปร่งแต่ถ้าเป็นน้อยเอ่ยมากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับใส่วงกลมแบบทึบ นะคะ ตรงนี้จำให้ดีนะคะนักเรียนโอเคเนาะอ่ะต่อไปค่ะนักเรียนทีนี้เนี่ยพูดถึงในเรื่องของคำตอบนะคะนักเรียนจำไว้ว่าในส่วนของคำตอบของอสมการเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนะคะยกตัวอย่างเช่นครูบอกว่า อ่าครูมีเงินนะคะ อยู่ในช่วงระหว่าง เอ่อห้าถึงสิบบาทเพราะฉะนั้นถามว่าครูมีเงินจำนวนเท่าไหร่ได้บ้างลูก ห้าถึงสิบอ่ะครูก็อาจจะมีห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็ได้ถูกต้องไหมคะดังนั้นมันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนะคะดังนั้นในลักษณะของคำตอบของอสมการก็อาจจะอยู่ในรูปของช่วงก็ได้นะคะช่วงอ่ะทีนี้ลักษณะของช่วงนะคะมีอะไรบ้างมีรูปแบบใดบ้างนักเรียนมาดูรูปแบบแรกเลยนะคะ ตัวแรกนี้นะคะนักเรียนครูจะอธิบายในส่วนของคำตอบของอสมการที่ติดตัวแปรไว้อยู่นะลูกนะติดตัวแปรไว้อยู่ หมายความว่ายังไงอ่ะมาดูอันแรกนะคะ ตัวแรกตรงนี้นะคะเราจะอ่านว่า ช่วงปิด นะคะนักเรียนช่วงปิด วิธีการอ่านสังเกตว่าครูจะเขียนเป็น A กับ B ไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่านว่าช่วงปิด เอ บี ถามว่า A กับ B คืออะไร A กับ B คือจำนวนจริง นะคะ คือจำนวนจริงใดๆนะคะ ที่เรายังไม่ได้ระบุค่าลงไปนะคะ คือจำนวนจริงใดๆ ซึ่งหลักการเขียนของช่วงนักเรียนจำไว้เลยนะคะ เราจะเขียนค่าน้อย แล้วไปหาค่ามากนะคะ จะไม่มีการเขียนมากไปหาน้อยนะลูกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงปิด ศูนย์ ห้า นะคะ หรือช่วงปิดลบห้า สิบ เห็นไหมคะ ครูจะเขียนจากน้อยไปมากนะคะ จะเขียนค่าน้อยก่อนแล้วก็เขียนค่ามากทีหลังนะคะ ดังนั้นช่วงมันมาจากอะไร มันก็มาจากเส้นจำนวนลูกนะคะ เส้นจำนวนสังเกตว่าทางซ้ายจะเป็นค่าที่น้อย ทางขวาจะเป็นค่าที่มากนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องเขียนให้ถูก เพราะฉะนั้นในส่วนแรกนะคะ เราจะอ่านว่าช่วงปิด เอ บี สัญลักษณ์ของช่วงปิดนะลูกจะเป็น วงเล็บนะคะ แบบนี้นะลูก วงเล็บลักษณะนี้นะคะ เหลี่ยมๆแบบนี้นะ คือนี่คือลักษณะของช่วงปิด ดังนั้นนักเรียนดูด้านหลังนี่แหละค่ะ คือใจความสำคัญมันคือความหมายของช่วงปิด เอ บี ดังนั้นความหมายของช่วงปิด เอ บี วิธีการอ่านนะลูกหลายคนจะอ่านตรงนี้ยังไม่เป็นนะคะ ว่าจะมีวิธีการอ่านอย่างไร นักเรียนสังเกตนะ ฟังครูดีๆนะลูก วิธีการอ่านเราจะอ่านจากค่า x มาก่อน ซึ่ง x อยู่ในตำแหน่งตรงกลาง ถูกต้องไหม ดังนั้นการอ่านลูกเราจะอ่านว่า x นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ a นะคะ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ค่ะ อ่ะ นักเรียนเขียนโน้ตเพิ่มเติมไว้ในสมุดหรือในชีตได้เลยนะคะ คำอ่านตรงนี้นะ เผื่อใครยังอ่านไม่ถูกต้องนะคะ เอาใหม่ลูก อ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ a นะคะ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ค่ะ นี่คือความหมายของช่วงปิด เอ บี นักเรียนต้องจำเลยนะคะ ตรงส่วนนี้ต้องจำเลย เพราะฉะนั้นการเขียนกราฟแสดงคำตอบ ครูบอกว่าไงเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเจอเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ ต้องใส่วงกลมแบบไหนลูก แบบทึบนะคะ ดังนั้น สังเกตว่าครูบอกแล้วว่า A กับ B คือจำนวนจริงใดๆนะคะ วิธีการเขียนครูก็ต้องเขียนเส้นจำนวนจริงลงไปก่อน อ่ะ ก็คือมีหัว เออ มีหัวลูกศรสองทางนะคะ เสร็จแล้วก็ระบุค่าลงไป ค่าคำตอบลงไปก็คือ A B นะคะ ก็คือเป็น A ถึง B เนาะ อ่ะ ระบุลงไป เสร็จปุ๊บยังไงต่อนักเรียน x มากกว่าหรือเท่ากับ A แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ B หมายความว่าคำตอบค่า x จะอยู่ในช่วงระหว่าง A ถึง B ถูกต้องไหมคะ แต่มันเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ แปลว่า x เท่ากับ A ได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ b แปลว่า x เท่ากับ b ได้ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องใส่วงกลมแบบทึบ เพราะเราจะพิจารณา A กับ B ด้วยนะคะ อ่ะ นักเรียนก็ใส่วงกลมทึบทั้ง A และ B เลยค่ะ กลมๆไปเลยนะคะแป๊บหนึ่งเนาะมันไม่กลมให้ครู อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะอย่าลืมนะคะใส่เครื่องอ่าใส่วงกลมแบบทึบนะคะแบบทึบลงไป เสร็จแล้วคำตอบลูกจะอยู่ในช่วงระหว่าง A ถึง B ดังนั้นครูบอกแล้วการพิจารณาว่า เอ่อในช่วงของคำตอบ A ถึง B เราจะใส่ สัญลักษณ์ยังไงหรือใส่เอ่อเส้นยังไงเพื่อบ่งบอกถึงคำตอบนั้นนะคะอย่างที่ครูสรุปให้ครั้งที่แล้วนะลูกว่า วิธีการเขียนกราฟมีอยู่สามอย่างก็คือวงกลมโปร่งวงกลมทึบแล้วก็เส้นหนาถูกต้องไหมคะเส้นเส้นหนาที่ครูบอกให้ให้เขียนลงไปนะคะเพราะฉะนั้นความหมายนักเรียนก็จะต้องใส่เส้นหนาหรือเส้นเอ่อส่วนของเส้นตรงตรงนี้นะคะ ลากหากัน นะคะดังนั้นความหมายนะคะก็คือ คำตอบจะอยู่ในช่วงนี้ลูกนี่คำตอบก็คือจะอยู่ในช่วงนี้ นะคะ A ถึง B ตรงนี้นะคะ รวมไปถึง A และ B ด้วย นะลูกนะนี่คือคำตอบของช่วงปิด A B นะคะ โอเคเนาะ ต่อไปค่ะนักเรียน ตัวที่สองค่ะ ช่วงเปิดอ่ามีช่วงปิดก็ต้องมีช่วงเปิดนะคะช่วงเปิด A B ช่วงเปิด A B นะคะ สังเกตว่าสัญลักษณ์ นะคะการเขียนวงเล็บของช่วงเปิดจะเป็นวงเล็บแบบ อ่าโค้งๆลีๆอย่างนี้นะคะแตกต่างกันนะช่วงปิดจะเป็นแบบเหลี่ยมๆแต่ช่วงเปิดจะเป็นแบบลีๆนะคะต้องเขียนให้ถูกแต่ทีนี้ความหมายมันแตกต่างกันไปค่ะความหมายคืออะไรความหมายคือ x มากกว่า a แต่น้อยกว่า b นี่คือความหมายของช่วงเปิดลูก x มากกว่า a แต่น้อยกว่า b ดังนั้นสังเกตว่ามันไม่มีคำว่าเท่ากับ นะคะอย่างที่ครูบอกสรุปเมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นเครื่องหมายนะคะมากกว่าน้อยกว่าต้องใส่วงกลมแบบไหนลูก ใส่วงกลมแบบโปร่งนะคะเพราะอะไรเอ่ยคำว่าน้อยกว่ากับมากกว่าคือเราจะไม่พิจารณาจำนวนจำนวนนั้นนะคะมากกว่าก็คือมันต้องมากกว่าจำนวนนั้นมันจึงไม่พิจารณาจำนวนนั้นด้วยเราจึงต้องใส่วงกลมโปร่งทั้ง A และ B เลยนะคะคำตอบยังคงอยู่ในช่วง A ถึง B นะลูกนะ มันเอียงแป๊บหนึ่งนะครูพยายามทำให้มันตรงก่อน อ่ะได้เท่านี้นะคะ โอเคนะคะเห็นไหมนักเรียนสังเกตการเขียนคำตอบนะคะลงในกราฟแสดงจำนวนจริงเออเส้นจำนวนจริงตรงนี้นะคะมันจะมีความแตกต่างกันตรงที่นะคะ ถ้าเป็นช่วงปิดนะคะจะพิจารณา A กับ B ด้วยแต่ถ้าเป็นช่วงเปิดคือจะไม่พิจารณา A กับ B นะคะก็คือพูดง่ายๆก็คือ A กับ B ไม่เป็นคำตอบด้วยถ้าเป็นช่วงเปิดนะคะเราจึงต้องใส่วงกลมโปร่งๆไว้แบบนี้ นะคะคำตอบก็จะอยู่ในช่วงนี้นั่นเอง นะคะ อ่ะพอเข้าใจไหมลูก อันนี้คือในส่วนของการเขียนกราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนจริงนะคะ สองช่วงก็คือช่วงปิดกับช่วงเปิด โอเคนะคะ อ่ะ ไปต่อนะลูก นะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าช่วงกึ่งเปิด คำว่ากึ่งเปิดหมายความว่าไง อ่ะ นักเรียนดูตรง สัญลักษณ์หรือ วงเล็บลูกนะคะ สังเกตมันจะมี วงเล็บที่เป็นในส่วนของช่วงปิดกับวงเล็บที่เป็นในส่วนของช่วงเปิด ดังนั้นมันจึงเรียกว่าช่วงกึ่งเปิดนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนตรงนี้เวลานักเรียนอ่านนักเรียนอ่านแบบครูเลยนะคะ มันจะได้ พูดง่ายๆให้เข้าใจตรงกันนะคะ ก็คือนักเรียนจะอ่านว่าช่วงปิดเห็นไหมคะ มันเป็นมันเป็นในส่วนของช่วงปิด ช่วงปิด A เปิด B นะคะ เอาใหม่เนาะ เวลาอ่านอ่านว่าช่วงปิด A เปิด B เห็นไหมคะ มันปิดที่ A แต่เปิดที่ B ดังนั้นความหมายของมันคือ อ่ะอ่านยังไงนะลูก ครูสอนอ่านยังไง x มากกว่าหรือเท่ากับ A แต่น้อยกว่า B นะคะ x มากกว่าหรือเท่ากับ A แต่น้อยกว่า B เพราะฉะนั้นสังเกตว่าที่ A เป็นเครื่องหมายอะไรลูก น้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ x เนาะโทษโทษลูก ตรงช่วงของ A นะคะ คือ x x มากกว่าหรือเท่ากับ A ดังนั้นมันมีมันมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ แปลว่าเราจะพิจารณา A ด้วยก็ใส่วงกลมแบบ แบบไหนลูก แบบทึบนะคะ แต่ x น้อยกว่า b ดังนั้นคำว่าน้อยกว่า b จึงต้องใส่วงกลมแบบโปร่งค่ะ โอเคเนาะคำตอบยังคงอยู่ในช่วง A ถึง B นะคะ นักเรียนก็ลากเส้นหากันได้เลย โอเคนะอ่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย นี่คือในส่วนของช่วงปิด A เปิด B ความหมายคือ x มากกว่าหรือเท่ากับ A แต่น้อยกว่า B นั่นเอง อ่ะ มาดูอีกส่วนหนึ่งนะคะ เป็นช่วงกึ่งเปิดเช่นกันนะคะ แต่เป็นอะไรเอ่ยลูก เปิด A เปิด A ปิด B เห็นไหมคะ ช่วงเปิด A ปิด B เปิด A ปิด B ตรงนี้ความหมายคือ x มากกว่า A แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ B เห็นไหมคะ นักเรียน x มากกว่า A แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ B ดังนั้น x มากกว่า A ต้องใส่วงกลมแบบ แบบไหนลูก ที่ A ก็ต้องใส่วงกลมแบบโปร่ง แต่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ดังนั้นต้องใส่วงกลมแบบทึบที่ b นะคะ นักเรียนหลายคนน่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะว่าวิธีการใส่ทึบกับโปร่งดูยังไงใส่ยังไงนะคะ นักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมหากัน เพราะมันยังคงอยู่ในคำตอบยังคงอยู่ในช่วง A ถึง B นะคะ จากสองข้อนี้นักเรียนสังเกต ช่วงปิด A เปิด B ถ้าเป็นปิด A จะเป็นเครื่องหมายเลยลูก ในส่วนของเครื่องหมายที่มีเท่ากับด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นเปิดเห็นไหม พอมันเป็นเปิดปุ๊บ มันจะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ โอเคเนาะ พิจารณาให้ดีนะคะ สังเกตให้ดีว่าเขียนยังไงให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของช่วงกึ่งเปิด โอเคนะคะ ไปต่อเนาะ อ่ะ ต่อไป ทีนี้เป็นช่วงเปิด ทีนี้ เอ่อ ลักษณะตรงนี้อ่าน เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ลักษณะตรงนี้นะคะ วิธีการอ่านเราจะอ่านว่าช่วงเปิด A และเลขแปดที่เป็นลักษณะแบบนี้ หรือเลขแปดที่เป็นตะแคงนะคะ เราจะเรียกว่า infinity เพราะฉะนั้นเวลาอ่านอ่านว่าช่วงเปิด A infinity ช่วงเปิด A infinity ความหมายมันคือ x มากกว่า a นั่นเองนะคะ x มากกว่าช่วงเปิดนะคะ เปิดนะคะ เป็น a x มากกว่า a ทำไมล่ะ เพราะอะไรลูก คำว่า x มากกว่า a อ่ะนักเรียนลองเขียนแล้วเราพิจารณาบนเส้นจำนวนดูนะคะ x มากกว่า a x เท่ากับ a ได้ไหม ไม่ได้ ครูถึงบอกว่าถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าต้องใส่แบบโปร่งนะคะ ก็จะได้เป็นวงกลมแบบโปร่งที่ A ส่วนที่ B ต้องใส่อะไรไหม ไม่ต้องค่ะ เพราะมันไม่ได้พิจารณาค่า B พิจารณาแค่ค่า A นะคะ x มากกว่า A เพราะฉะนั้นมากกว่าเราก็ต้องลากรังสีหรือลากเส้นไปทางไหนลูก มากกว่า มากกว่าลากเส้นไปทางขวานะคะ นักเรียนก็ลากเส้นไปขวาเลย อ่า ยาวๆเลยลูกนะคะ แล้วเขียนหัวลูกศรไปทางขวา เขียนลูก เขียนหัวลูกศรด้วยลูก เพราะอะไรเอ่ย x มากกว่า a เรารู้ไหมว่าค่าที่มากที่สุดคืออะไร ไม่สามารถรู้ได้ ดังนั้นมันจึงเป็นที่มาของการเขียนช่วงก็คือช่วงเปิด A infinity นั่นเอง infinity หมายถึงไม่มีที่สิ้นสุดหรือไปเรื่อยๆนะคะ ไม่สามารถระบุค่าที่มากที่สุดได้ นี่คือการเขียนช่วงของคำตอบ x มากกว่า a นะคะ พอเข้าใจเนาะ ต่อไปถ้าเป็นช่วงเปิดนะคะ อ่ะ ทำไมถึงเรียกช่วงเปิดนะลูก เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่ามันเป็นปลายเปิดนะลูก คำว่า infinity คือมันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ดังนั้นครูถึงบอกว่าเวลานักเรียนอ่านช่วง นักเรียนอ่านตามที่นักเรียนเห็นวงเล็บเลยก็ได้นะคะ อ่ะ ตรงนี้นักเรียนก็จะอ่านว่าไงลูก นักเรียนก็จะอ่านว่าช่วงปิด A infinity นักเรียนไม่ต้องอ่านช่วงปิด A เปิด infinity ไม่ต้องอ่านเปิด infinity นะคะ เพราะว่า infinity มันเป็นปลายเปิดอยู่แล้ว ดังนั้นวิธีการอ่านนักเรียนก็อ่านเลยว่าช่วงปิด A infinity ไปเลยนะคะ ช่วงปิด A infinity ดังนั้นคำว่าปิด A ปิด A ความหมายจึง มีความหมายแบบนี้ค่ะ คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ a นั่นเอง เห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายเท่ากับ ถ้าเป็นช่วงปิด x มากกว่าหรือเท่ากับ a ดังนั้น มากกว่าหรือเท่ากับก็ต้องใส่วงกลมแบบ ทึบที่ a นะคะ ส่วน b ก็เช่นเดิมค่ะ ไม่พิจารณาที่ b เพราะเขาเอ่อพิจารณาแค่ค่า a นะคะ x มากกว่าหรือเท่ากับ a มากกว่าก็ยังคงลาก เส้นไปทางขวาเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือลักษณะของ อ่ะ x มากกว่าหรือเท่ากับ a เห็นไหมคะ มันจะคล้ายกันนะคะ x มากกว่า a กับ x มากกว่าหรือเท่ากับ a แตกต่างกันตรงที่การใส่วงกลมนะคะ ทึบกับโปร่ง นักเรียนพิจารณาดีๆนะว่าใส่ยังไงให้ถูกต้อง นะคะอ่ะไปต่อนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นช่วงเปิดอ่ะทีนี้ตรงข้ามกันละ เมื่อกี้เป็นมากกว่าไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้ามันเป็นตรงข้ามกันล่ะ ตรงข้ามคืออะไร ตรงนี้เราจะอ่านว่าช่วงลบ infinity เปิด A นะคะ อ่านใหม่นะลูก ช่วงลบ infinity เปิด A คำว่าลบ infinity คือมันเป็นค่าน้อย ถูกต้องไหม ค่าน้อยไปเรื่อยๆ ไม่สามารถระบุได้ว่าค่าที่น้อยที่สุดคือเท่าใด ดังนั้นเราจึงเขียนลักษณะของช่วงว่าลบ infinity นะคะ โอเคเนาะ ค่าน้อยไปเรื่อยๆก็คือเป็นค่าค่าลบ ถูกต้องไหมลูก เพราะฉะนั้นจะอ่านว่าลบ infinity เปิด A นะคะ ตรงนี้เปิด A เพราะฉะนั้นความหมายของมันคือ ความหมายของมันคือ x น้อยกว่า a นั่นเองนะคะ ช่วงลบ infinity เปิด a ความหมายคือ x น้อยกว่า a นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นน้อยกว่าเราต้องใส่วงกลมแบบ น้อยกว่าลูก ใส่วงกลมแบบโปร่งนะคะ น้อยกว่าต้องลากรังสีหรือลากเส้นไปทางไหนลูก ทางซ้ายค่ะ เห็นไหมทางซ้าย เพราะมันเอาค่าที่น้อยกว่า a นะคะ อย่าลืมวาดหัวลูกศรด้วยนะคะ ทางเดียว อ่า นี่คือลักษณะของคำตอบ x น้อยกว่า a อ่ะอีกส่วนหนึ่งค่ะ ตรงนี้ อ่านว่าไงเอ่ย หลายคนน่าจะอ่านถูกต้องแล้วนะ อ่านว่าช่วงเปิด โทษถูกโทษ อ่านเลยว่าเป็นช่วงลบ infinity ปิด A เลยค่ะ นักเรียนไม่ต้องอ่านช่วงเปิดแล้วเนาะ อ่านตรงตำแหน่งที่เป็นเครื่องหมายได้เลยนะคะ ช่วงลบ infinity ปิด A ค่ะนักเรียน ช่วงลบ infinity ปิด A ดังนั้นความหมายของช่วงลบ infinity ปิด A คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ A นั่นเอง เห็นไหมเป็นช่วงปิดจะมีเท่ากับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ A เพราะฉะนั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับจะต้องใส่วงกลมแบบ แบบทึบค่ะ อ่ะ น้อยกว่าก็ต้องลากเส้นไปทางซ้าย ครูลากเส้นไม่ตรงนะคะ เอาให้มันตรงๆหน่อยดิ อ่ะ โอเคนะ ตรงละ แบบนี้นะคะ เห็นไหม ความแตกต่างกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเคเนาะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายค่ะนักเรียน ถ้ามันเป็นช่วงเปิดนะคะ ก็คือนักเรียนอาจจะอ่านว่า ช่วงลบ infinity infinity ได้เลยนะคะ เวลาอ่านนะลูก ช่วงลบ infinity infinity ได้เลย สังเกตว่าการเขียน infinity คือมันไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นการเขียนทางซ้ายคือลบ infinity ขวาคือ infinity หมายความว่าไง แปลว่าคำตอบคือมันไปได้เรื่อยๆ ทั้งทางซ้ายและทางขวา พูดง่ายๆคือคำตอบเป็นยังไงลูก เป็นได้ทุกจำนวนไม่ว่าจะเป็นทางค่าที่น้อยไปเรื่อยๆ หรือค่าที่มากไปเรื่อยๆ เป็นคำตอบได้หมดเลย ถูกต้องไหมคะ มันไม่ระบุว่าจะต้องยกเว้นตำแหน่งใด ไม่ได้ระบุค่าที่เราต้องยกเว้นนะคะ ดังนั้นความหมายของช่วงลบ infinity infinity จึงมีความหมายเท่ากับตัว R ใหญ่ หลายคนสงสัยว่า R ใหญ่คืออะไรนะคะ R ใหญ่ตัวนี้ไม่ใช่รัศมีนะลูกคนละเรื่องกันนะคะ R ใหญ่ตัวนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่านักเรียนจดไว้หน่อยนะคะ ย่อมาจากคำว่า real number real number ที่แปลว่า อะไรเอ่ยนักเรียนจำนวนจริงนั่นเองนะคะจำนวนจริงนั่นเอง ดังนั้นจำนวนจริงก็คือเป็นค่าใดๆก็ได้นะคะ ที่เป็นจำนวนจริง พูดง่ายๆคือทุกตัวที่เป็นจำนวนจริงสามารถเป็นคำตอบของอสมการได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นการเขียนกราฟแสดงคำตอบของลักษณะของจำนวนจริงแบบนี้ มันก็คือการลากเส้นตรงนั่นแหละลูกอ่ะครูขอเขียน ก็คือลากเส้นตรงนั่นแหละนะคะ เส้นตรงก็คือมีหัวลูกศรสองทางนะคะ ไปเรื่อยๆ เนาะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนี่คือการเขียนกราฟของจำนวนจริง เพราะมันเป็นได้ทุกค่าไงลูก การที่ครูเขียนเส้นต่างๆที่ลากผ่านจำนวนจริงหมายความว่า เส้นไหนที่ครูลากผ่านนะคะ ตรงนั้นเป็นคำตอบได้หมดเลยเนาะ ดังนั้นแปลว่าตรงนี้ก็คือเป็นคำตอบได้หมดทุกจำนวนจริงนะคะ โอเคเนาะ ใน หน้าจอมันอาจจะช้านิดนึงนะลูกโอเคนะคะตรงนี้ก็เป็นคำตอบได้หมดเลย อันนี้คือลักษณะของการเขียนกราฟแสดงคำตอบนะคะบนเส้นจำนวนจริงซึ่งในที่นี้คุณครูเอ่อครูสอนนักเรียนเขียนในส่วนของการที่เรายังไม่ระบุค่าคำตอบหรือค่าของ เอ บี นะคะครูติดไว้เป็นตัวแปรนะคะโอเคเนาะในชีตนะคะนักเรียนก็ไปเขียนให้เรียบร้อย นะคะ ไปเขียนดำเนินการเขียนให้เรียบร้อยซะนะคะและลองสังเกตทั้งเอ่อ เจ็ดถึงแปด ข้อที่ครูสอนมาตรงนี้นะคะว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร อ่ะมาสรุปพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะดังนั้นการเขียนกราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนจริงก็คือถ้านักเรียนเห็นเครื่องหมายอสมการเป็นน้อยกว่ามากกว่าหรือไม่เท่ากับเราจะใส่วงกลมแบบโปร่งที่ จำนวนจำนวนนั้นนะคะหรือค่าค่านั้นแต่ถ้าเป็นมากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับจะใส่เครื่องเอ่อใส่วงกลมแบบ ทึบนะคะเพื่อบ่งบอกว่าเราพิจารณาจำนวนนั้นด้วยเป็นคำตอบ โอเคนะลูกอ่ะใครสงสัยหรือยังงงๆกับการเขียนก็ย้อนกลับไปดูเรื่อยๆนะลูกลองย้อนกลับไปดูเลยแล้วนักเรียนจะเข้าใจว่าอ๋อมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะถ้าเป็นช่วงปิดนะคะช่วงปิดก็คือจะมี เท่ากับ นะคะ ช่วงปิดก็คือจะเป็นอาอาจจะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับหรือจะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับแต่ถ้าเป็นช่วงเปิดคือจะเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะคะการสังเกตนะ โอเคนะคะหวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจในการเขียนกราฟแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนจริงนะคะและคลิปหน้าครูจะมาสอนในส่วนของเนื้อหานี้อยู่นะคะแต่จะเป็นในส่วนของเอ่อการระบุ ค่าจำนวนจริงลงไปในเอ่ออสมการแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวไงติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย